อ่าก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Marvel Duel ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ปิ้น KINGLER Channel กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ปิ้นก็จะมากับ รายการเดิมนะครับผมเป็นรายการย้อนเกมสดนะครับผมก็เป็นรายการที่ผมจะนำ เกมที่ผมเล่นในไลฟ์สดนะครับ
Let's see how this suit works out.
มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การทำ loop วูดูนะครับผม อ่า ก็เป็น deck ที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับ ช่วยกันนะครับ หรือไม่ใช่ดิ แนะนำนะครับ ให้ปิ้นเล่นนะครับผม รวมถึงแต่ละคนก็ส่งในแบบของตัวเองมานะครับผม ปิ้นก็ได้ลองเล่นมาหลายแบบนะครับผม ปิ้นก็คิดว่าหลายๆแบบอ่ะ มันก็ดีนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเสี่ยงเกินไปนะครับผม แล้วก็ มีอยู่ ของพี่คนหนึ่งนะครับผมก็คือ ผมว่าจัดแบบเนี้ยมันไม่เสี่ยงนะครับผม ถือว่ากำลังดีเลยนะ เออ แบบว่าอยู่ร้านสามหาตัวอะไรอย่างนี้นะ ครับถือว่าดีเลยนะ
Let me get this set up.
อ่าสำหรับการเล่นของเด็กอันนี้นะครับ ผมก็จะบอกคร่าวๆนะครับผม ก็เราจะอยู่ที่ร้านสามนะครับ เพื่อหาหมอผีวูดูนะครับผมรวมถึงบารอนและส่งกลับนะครับผม อ่า จังหวะ จังหวะที่จะขึ้นร้านค้านะครับ ผมก็ควรจะขึ้นร้านค้า ตั้งแต่ turn หกขึ้นไปนะครับผม อ่า เพื่อที่จะได้หาตัวมาเล่นทันนะครับผม ถ้ามัวแต่จมหาหมอผีวูดูจนเตลิด turn หกอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่าเราจะมีตัวเล่นช้ากว่าคนอื่นเขานะครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามวางตัวอย่างบารอนให้ ให้อยู่ท้ายๆนะครับผม ยิ่งบารอนตาย ยิ่งบารอนตายช้ากว่าหมอผีวูดูครับ ถือว่าดีนะครับผม อืม
War machine is online. New components? All right.
จังหวะที่หาอย่างหมอผีวูดูไปด้วยนะครับ ก็ควรที่จะตัดภูนะครับผม ตัวที่จำเป็นต้องตัดนะครับตัวที่ไม่จำเป็นต้องตัดหรือมันแพงเกินไปนะครับ คำนวณเงินดีๆนะครับผม อย่าตัดซีซัวนะสำหรับ deck นี้ก็ ขอคนที่มีประสบการณ์นิดนึงนะครับอ่าหรือเพื่อนๆจะนำไปลองเล่นก็ขอให้ฝึกเล่นได้อย่างชำนาญก่อนที่จะเอาไปลง rank นะครับผมเพราะว่า มันมีความเสี่ยงมากนะเออกับการที่ถ้าตัดภูพลาดนะครับเงินไม่พอใช้หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็จะซวยนะครับ เห็นไหมครับจังหวะนี้เห็นไหมประมาณ turn เตลิด turn หกมาเห็นไหมครับผมก็จะทำการขึ้นร้านเลยนะครับขึ้นร้านค้าอย่าง turn นี้ผมก็ขึ้นมาร้านค้าหกเลยนะครับผม จังหวะนี้ไอตัวอย่างหมอผีวูดูเกิดได้ไม่สวยมากเลยนะเกิดเป็นอย่างสกาเลตวิททั้งสองครั้งเลยนะครับผม อ่าตอนนี้ก็เราก็ได้พอขึ้นมาร้านหกนะครับตัวที่ต้องหานะครับมี ตานอสนะครับผมมีเซอร์เทอร์นะครับแล้วก็มีซีโมนะครับผม
Or die.
อ่าส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้ในร้านหกนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้แก้ทางหลายๆอย่างนะครับหมวกแจ็คเกิลนอฟนะครับกิจนะครับหรือแม้แต่กระทั่งอัญมณีสีแดงฉานนะครับ อ่าส่วน ส่วน อันที่จะต้องใช้กับ deck นี้เลยนะครับก็จะต้องเป็นนาโนเทคนะครับผมก็เพื่อที่จะมาปั๊มดีดกับธานอสเรื่อยๆนะครับผมเราจะใช้ดีดเฉพาะกับ deck ที่เราสู้ไม่ไหวนะครับผมถ้าเราสู้ไหวเราก็ไม่ต้องใช้ดีดนะครับหรือแม้แต่ถ้าใกล้จะจบเกมแล้วก็ใช้ดีดเลยก็ได้นะครับ จังหวะนี้ก็ได้เซอร์เทอร์นะครับผมลงอย่าง บารอนซีโมไปนะครับ ถ้าบารอนซีโมตายก่อนตัวอย่างวูดูก็ดีนะครับแต่อันนี้เราโดน ฝั่งนู้นนะครับปลดอาวุธไปนะเออทำให้ติด stun นะครับบารอนซีโมไม่ได้ใช้ action นะครับผม อ่าเห็นไหมครับเมื่อหมอผีวูดูตายนะครับก็จะสุ่ม เปลี่ยนเป็นสี่ดาวนะครับผมตัวใดตัวหนึ่งนะ จังหวะนี้ combo เราไม่มากพอนะครับผมตอนนี้เราก็จะต้องหาการ์ดย้ายตำแหน่งนะครับเพื่อมา เพิ่ม combo ของวูดูให้มากขึ้นนะ ครับ
I will use.
อ่าแล้วก็รวมถึงการปั๊มดีดเอาไว้รอเจอกับคนที่เราแพ้เมื่อกี้นี้นะ อ่าจังหวะนี้ combo เราก็พอครับเมื่อ combo พอมันก็ เราก็สู้ไหวนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ได้เป็นอย่างเซอร์เทอร์มาสี่ดาวนะครับรวมถึงได้นาโนเทคมาปั๊มดีดให้กับธานอสอีกรอบนะครับผม
Flee or die.
I will use this.
จังหวะนี้ที่ผมซื้อตัวทหารชิคอรี่คอร์สสองมาก็เพื่อจะให้บอร์ดมันเต็มเฉยๆนะไม่ได้เกี่ยวว่าปิ้นทำไมถึงซื้อมาหรืออะไรนะ
This is destiny.
จริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็กะว่าผมจะได้ใช้ action พอๆกับเขานะ
This is destiny.
ให้ทันกับเขาประมาณนี้นะครับผม อ่าจังหวะนี้เราก็เกิดสวยนะครับ เกิดเป็น Symbiote Spidey นะครับผม ทำให้บอร์ดเราเต็มนะครับ เผื่อจะได้ทำ power down นะครับ ใส่ทางคู่แข่งได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเราก็ทำได้แค่ ยี่สิบ นะ ขาดอีกสองนะครับ
Flee or die.
จังหวะนี้ก็ได้ดีดมาอีกนะครับ ได้ย้ายตำแหน่งมานะครับ คราวนี้ก็รีหาของเรื่อยๆเลยครับผม ปกตินะ อ่าอย่าง turn นี้เขาก็ใช้ beam ไปนะครับผม เราทำการดีดนะครับ
This is destiny.
อันนี้ถือว่าดีดสวยนะครับ อืม ตัวอย่าง วูดูกับบารอนนะครับ ยังไม่ตายนะ อ่า ย้ายตำแหน่งนะครับ ลงมาอีกนะครับ อ่า คราวนี้ก็ถ้าเขาตีวูดูตายก็จะเกิดมาอีกตัวหนึ่งนะ เออ แล้ววูดูขึ้นมือนะครับ บารอนก็จะเสกวูดูลงไปใหม่นะ อ่าสำหรับ combo นรก loop วูดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แต่จริงๆอ่ะมันเล่นได้โหดกว่านี้นะครับ แต่วิธีการเล่นนี้ผมว่ามันเป็นวิธีการที่ safe สุดสำหรับในการเก็บ rank นะครับผม แล้วก็ ถึงมันจะไม่โหดมาก ถึงมันจะไม่ดุมากนะครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นวิธีการเล่นที่ safe ที่สุดนะครับผม หรือว่าใครต้องการจะโหดกว่านี้ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ความเสี่ยงนะครับผมว่าจะขึ้นไปเล่น ล้านหกแล้วก็เออจะขึ้นไปเล่นล้านหกโดยที่ไม่เสียเลือดอ่ะคุณทำได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม มันเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะอยู่ล้านสามหา หาวูดูนะครับผมคุณก็คิดเหมือนกันนะครับว่าวูดูตัวเดียวไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผม หรือขึ้นไปล้านสี่เพื่อจะเล่นกับย้ายตำแหน่งกับบารอนนะครับ ผมก็บอกอีกตรงนี้เหมือนเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีตัวคอร์สหกโหดๆอยู่บนบอร์ดเรานะครับ สักดาวหนึ่งนะครับ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ ที่จะ ให้เล่นล้านสี่นะครับผม ก็ยังไงนะครับสำหรับ คลิปของวูดูนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับใน อี พี นี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Prince KINGLER Channel ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ Prince KINGLER Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย